สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำถึงวิธีการแก้ 7 ปัญหายอดฮิตของระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองมาดูกันนะครับว่ามีปัญหาอะไรบ้าง ปัญหาแรกนะครับก็คือปัญหาของแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่โทรศัพท์หมดไวมาก จะแก้ยังไงดีนะครับ วิธีแก้นะครับก็ 1 ก็คือให้เราทำการ ปรับ การปิดหน้าจอให้ไวขึ้นครับ ก็คือมาที่ Setting ครับ เสร็จแล้วมาที่จอภาพนะครับ แล้วก็ทำการเลือก หมดเวลาหน้าจอ ให้ไว มากขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมอัดวิดีโอไว้อยู่นะครับ ผมก็เลยเลือกไว้ให้นานๆหน่อยแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้เวลาหน้าจอมากก็อาจจะเลือกเป็น 15 วินาทีหรือ 30 วินาทีก็ได้ครับ เพื่อจะได้ประหยัดพลังงานนะครับ ต่อไปก็คือการลด ความสว่างหน้าจอนะครับ ก็ให้ลดความสว่างของหน้าจอเนี่ย ให้สว่างน้อยที่สุดในขณะที่เรายังสามารถมองเห็นตัวอักษรหรือภาพหน้าจอได้ ชัดเจนดีอยู่นะครับ เพื่อ ช่วยประหยัดพลังงานครับ เทคนิคต่อไปก็คือให้ เลือก wallpaper แบบไม่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ เพราะว่าภาพเคลื่อนไหวเนี่ยจะกินแบตเตอรี่ค่อนข้างมากนะครับ ต่อไปก็คือให้พยายามเลือกตัว wallpaper เนี่ยเป็นสีดำครับ เพื่อให้ประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็ให้ปิดตัว ฟังก์ชันอื่นที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ เช่น Wi-Fi เช่น Bluetooth นะครับ NFC นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับ ก็ให้เลือกใช้ Wi-Fi แทนที่จะใช้ตัว 3G นะครับ หรือ 4G นะครับ เพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างกินแบตโทรศัพท์มากนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือที่จะช่วยประหยัดแบตโทรศัพท์นะครับ ก็คือวิดเจ็ตที่อยู่หน้าจอเรานะครับ ตัวไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ก็ให้เอามันออกไปจากหน้าจอเราครับ ก็จะทำให้ช่วยประหยัด แบตเตอรี่อีกส่วนหนึ่งนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ โทรศัพท์อย่าเอาไปวางไว้ใกล้ความร้อน เช่นใกล้เตาแก๊ส หรือโดนแดดอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าจะทำให้แบตเตอรี่หมดไวนะครับ ต่อไปเป็นปัญหาที่2นะครับ ก็คือเพื่อนๆเคยพบไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาได้นะครับ บางทีก็เปิดเข้าไปแล้วก็เด้งออกมาที่หน้าจอนะครับ บางทีก็ขึ้น force close นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีแก้ไขปัญหา สมมุติว่าเป็นแอปพลิเคชันเป็น Facebook นะครับ ก็ให้ลองมาที่ Setting นะครับ แล้วก็มาที่แอปพลิเคชันนะครับ มาที่ การจัดการแอปพลิเคชันครับ เสร็จแล้วก็หาตัวแอปพลิเคชันที่ เราพบปัญหาในการเปิด เข้าโปรแกรมนะครับ อย่างตัวนี้ผมยกตัวอย่างเป็น Facebook นะครับ ก็คือเข้าไปที่ตัว แอปพลิเคชันนะครับ แล้วเข้ามาที่จัดเก็บครับ ให้เราทำการเคลียร์ cache ครับ และให้ลองเปิดตัวแอปพลิเคชันขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ถ้าเปิดขึ้นมาแล้ว หายก็คือเข้าได้ปกติก็ใช้งานไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่หายเนี่ยก็ให้เข้าไปที่จัดการข้อมูลนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ย ถ้าเรากดลบไปแล้วเนี่ยมันจะเคลียร์ข้อมูลทั้งหมด นะครับ ที่เคยใส่ไว้ในแอปพลิเคชันตัวนั้นแล้วนะครับ ก็ให้พิจารณาให้ดีๆนะครับ ว่าสมควรจะกดไหม ถ้าเราไม่มีข้อมูลอะไรมาก หรือว่าเรา backup เก็บไว้แล้วเนี่ยก็กดลบไปได้เลยนะครับ แล้วก็ให้ลองเข้าแอปพลิเคชันตัวนั้นดูใหม่ ถ้าทำทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ลบแอปพลิเคชันออกจากตัวโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับ ถ้ายังไม่หายอีกแนะนำให้รีสตาร์ทโทรศัพท์ครับ แล้วลองใช้งานดูใหม่นะครับ ต่อไปเป็นปัญหาที่ 3 นะครับ เดี๋ยวผมขอ เพิ่มความสว่างหน้าจอก่อนนะครับ เพราะรู้สึกแกปรับไว้มืดเกินไป ปัญหาที่ 3 นะครับ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาอย่างนี้ไหมครับ คือบางครั้งเนี่ยไม่สามารถจับสัญญาณ wireless หรือสัญญาณโทรศัพท์ 3G 4G หรือต่อบลูทูธไม่ติดนะครับ ทีนี้วิธีแก้ปัญหาตรงนี้ทำยังไงนะครับ ผมแนะนำให้นะครับ ให้ลองใช้ โหมดเครื่องบินนะครับ กดโหมดเครื่องบิน โหมดเครื่องบินเนี่ยก็คือเป็นโหมดที่เอาไว้ใช้สำหรับ ปิด สัญญาณที่วิ่งออกไปในอากาศทั้งหมดนะครับ คืออาจจะไว้ใช้ตอนที่แบบเราอยู่ใน เครื่องบินนะครับ ตอนที่เครื่องบินกำลังจะ landing หรือว่าจะขึ้น ฟ้านะครับ ไม่ใช่แบบโหมดเครื่องบินแบบที่แชร์กันใน Facebook ที่แบบว่า <laughs> ปรากฏแล้วก็โยนออกจากบ้านชั้น2อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ มันเครื่องไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ โอเค ก็ให้กดโหมดเครื่องบินนี้ไว้นะครับ ประมาณสัก 30 วินาทีนะครับ เพื่อ ให้เครื่องเนี่ยทำการ ตัด สัญญาณทุกอย่างนะครับ ของโทรศัพท์ออกไปแล้วให้เรา เปิดใหม่ครับ ลองดูว่า จะช่วยให้สามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้หรือไม่ครับ ต่อไปเป็นปัญหาที่ 4 นะครับ ปัญหาที่ 4 ถ้าเพื่อนๆพบปัญหาว่าเครื่อง มันช้า มันหน่วงๆนะครับ ทำอะไรก็แบบ อืดอาดมากไปกว่าผิดปกติอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเครื่องเนี่ยบางทีเปิดใช้งานมานานมากครับ บางทีอาจจะเปิดไว้เป็นเดือนแล้วไม่เคยปิดเครื่องเลยนะครับ อันนี้ก็ให้เรามาลองเช็คดูครับว่าเครื่องเราเนี่ยเปิดมานานแค่ไหนแล้วนะครับ ให้มาดูที่ Setting ครับ วิธีดูนะครับ มาที่ Setting เสร็จแล้วเลื่อนลงไปที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ครับ แล้วก็ดูที่สถานะ นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า ตรงที่เขียนว่าเป็นเวลาทำงานนะครับ ก็คือเป็นเวลาที่เครื่องเปิดมาแล้ว อย่างของผมเนี่ยเป็น 22 ชั่วโมง 25 นาทีนะครับ คือถ้าผมแนะนำว่าถ้าเกิน 100 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ย แนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับ ปิดโทรศัพท์ไปครับ อาจจะปิดไปสักประมาณ 5 นาที 10 นาที แล้วเปิดขึ้นมาใหม่ หรือ ไม่ก็ถ้าปิดไปแล้วเปิดขึ้นมาเลยก็ได้ครับ เครื่องจะทำงานดีขึ้นครับ ให้เพื่อนๆไปลองทำดูนะครับ ต่อไปปัญหาที่ 5 นะครับ ปัญหายอดฮิตปัญหาที่ 5 ก็คือเพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เวลาที่ จะลงแอปจากใน Play Store เนี่ย แล้ว ติดตั้งไม่ได้ โทรศัพท์ฟ้องว่าหน่วยความจำไม่พอ ไม่สามารถลงแอปใหม่ได้ ทำไงดีครับ วิธีแก้นะครับ มาที่ Setting นะครับ แล้วก็มาที่ แอปพลิเคชันนะครับ การจัดการแอปพลิเคชัน เลื่อนหาตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google Play Store ครับ เสร็จแล้วให้เข้ามาที่จัดเก็บนะครับ แล้วก็ให้เราทำการเคลียร์ลบแคชนะครับ แล้วก็จัดการข้อมูลนะครับ แล้วก็กดลบครับ ตรงนี้จะเป็นการช่วยให้ตัวเครื่องของเรามีหน่วยความจำมากขึ้นนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ไปลองติดตั้งตัวแอปพลิเคชันที่พบปัญหาติดตั้งไม่ได้ใหม่อีกครั้งนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมีแอปพลิเคชันตัวไหนที่ ไม่ค่อยได้ใช้งานแล้ว หรือไม่เคยได้ใช้งานเลย ผมแนะนำว่าให้ ลบออกจากเครื่องนะครับ วิธีการหาตัวแอปพลิเคชันที่แบบใช้พื้นที่หน่วยความจำเครื่องเยอะๆ ก็ในหน้าจัดการแอปพลิเคชันเนี่ยแหละครับ จะมีรายละเอียดอยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถสังเกต จาก พื้นที่ที่แต่ละโปรแกรมใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ครับ ยิ่งเยอะก็แสดงว่ายิ่งใช้พื้นที่หน่วยความจำในเครื่องของเพื่อนๆเยอะไปด้วยนะครับ ก็ถ้ามีความจำเป็นต้องใช้นะครับ หรือไม่ได้ใช้งานผมแนะนำว่า ให้ uninstall ออกไปครับ เราก็สามารถกดลบการติดตั้งออกไป ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มหน่วยความจำในเครื่องนะครับ ต่อไปเป็นปัญหาที่ 6 นะครับ เพื่อนๆเคยพบปัญหานี้ไหมครับ เปิดเพลงมานะครับ โดยเฉพาะเพลงที่มันเป็นภาษาไทย แต่ว่ามันเป็นตัวยึกยือนะครับ เป็นภาษาต่างดาวนะครับ อ่านไม่ออก นะครับ ทีนี้วิธีแก้นะครับ วิธีแก้ของปัญหานี้ก็ให้เพื่อนๆมาที่ Play Store นะครับ เมื่อกี้ผมเคลียร์ตัว Cache ของ Google Play ไปนะครับ ก็เดี๋ยวกดอันนี้เข้ามาใหม่ ให้เพื่อนๆไปเสิร์ชหาโปรแกรมชื่อ ID3 Fixer เนี่ยครับ แล้วก็ ติดตั้งไปครับ อันนี้พอดีผมติดตั้งไปแล้ว ผมขอลองเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเป็นอาจจะเป็น by album หรือว่า by folder ก็ได้ แต่อันนี้ผมเลือกเป็น folder นะครับ แล้วกด next ครับ เสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆนะครับ หาโฟลเดอร์ที่เราเก็บเพลงไทยนะครับ ที่เราเก็บเพลงไทยที่มันเป็นตัวยึกยือเมื่อกี้นี้ไว้นะครับ อย่างเพลงของผมเนี่ยผมเก็บไว้ในโฟลเดอร์ชื่อ Virgin Hit นะครับ เมื่อเพื่อนๆเจอตัวโฟลเดอร์แล้วนะครับ โฟลเดอร์ผมคือโฟลเดอร์นี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดที่นี่ครับ ให้กดทางด้านขวามือเนี่ยครับ ผมก็กดไปนะครับ เสร็จแล้วให้กด เลือกเพลงครับ ในนี้ผมเอาทุกเพลงเลยก็กด select all ไปนะครับ แล้วกด next ครับ เสร็จแล้ว ให้เลือก Target Charset เนี่ยนะครับ ให้เลือกเป็นตัวนี้ครับ เหมือนตามที่ผมเลือกไว้เนี่ยครับ TIS 620 วงเล็บไทยเนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัว coding ที่ทำให้เครื่องเราอ่านเป็นภาษาไทยได้นะครับ เสร็จแล้วกด next ครับ ตรงนี้โปรแกรมจะถามว่า จะให้ fix เพลงไหนบ้าง ผมต้องการ fix ทุกเพลงนะครับ ก็เลือก select all นะครับ แล้วก็กดปุ่ม fix it ครับ ตรงนี้ก็เลือกอันที่โปรแกรมเลือกไว้ให้นะครับ ก็คือให้ทำการแก้ไขแท็กไปแบบถาวรเลยนะครับ เมื่อโปรแกรมแก้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอนะครับ ตรงนี้แล้วก็ ย่อโปรแกรมไปนะครับ ลองกดโปรแกรมเพลงขึ้นมาใหม่ เป็นภาษาไทยแล้วครับ เพื่อนๆก็ไปลองใช้แก้ปัญหาของเพื่อนๆดูนะครับ ต่อไปเป็น ปัญหายอดฮิตข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 7 โทรศัพท์แบบมีปัญหานู่นนี่นั่น เอ๊ะ มันยังอยู่ในประกันอยู่ปกติโทรศัพท์สมาร์ทโฟนก็จะรับประกันประมาณ 1 ปีใช่ไหมครับ เอ๊ะ อาการแบบนี้จะศูนย์จะรับเคลมไหม หรือไม่รับเคลม มันก็มี 2 ข้อนะครับ ที่แบบศูนย์จะรับหรือไม่รับ กรณีที่ 1 ถ้าศูนย์จะรับเคลมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขาจะพิจารณาจากว่าปัญหาที่เกิด ขึ้นกับเครื่องของเพื่อนๆเนี่ย เกิดจาก การใช้งานปกติ เช่นแบบแบตเตอรี่มันบวมขึ้นมาเอง ชาร์จไฟไม่เข้านะครับ อยู่ดีเปิดเครื่องไม่ได้นะครับ หรือแบบเฮ้ยลำโพงเสียงแตกอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นปัญหาจากการผลิตตัวอุปกรณ์ขึ้นมา ก็คือเราใช้งานตามปกติประจำวันทั่วไป แล้วอยู่ดีมันผิดปกตินะครับ หูฟังไม่ดังหรือเสียงซ่าอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะรับเคลมนะครับ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือปัญหาที่ศูนย์จะไม่รับเคลม เช่น เพื่อนๆไปรูทเครื่องนะครับ ไปรูทเครื่องไปลง custom ROM นะครับ แล้วก็เครื่องอาจจะแบบ brick ก็คือแบบบูตเข้าตัว Android ไม่ได้นะครับ ก็อาจจะ boot loop อยู่หรือว่าเปิดเครื่องไม่ติดเลยนะครับ แต่เกิดจากการที่เราไป flash ROM ขึ้นมา เดี๋ยวแบบทำเครื่องหล่นแล้วจอมันร้าวนะครับ แล้วไอ้ตัวหน้าจอเนี่ย กดแล้วไม่ติดจอม่วงมั่ง บางทีก็ ทำเปียกฝนนะครับ ทำตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเครื่องมันทำงานผิดปกติ ซึ่งพวกนี้มันเกิดจากการใช้งานหรืออุบัติเหตุที่เราไปทำมา ซึ่งตรงนี้ส่วนใหญ่ศูนย์ก็จะไม่รับเคลมนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีแล้วเนี่ยก็คือปัญหาตรงนี้เราก็สามารถไปส่งศูนย์เพื่อให้เขาทำการซ่อมได้ แต่ว่ามันก็จะมีค่าใช้จ่ายไปนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้งานเครื่องตามปกติแล้วเครื่องมันมีปัญหาขึ้นมาเองเนี่ย ตรงนี้ก็จะอยู่ใน ระยะรับประกัน ถ้าอยู่ในระยะรับประกันก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร ก็โอเคครับ จบแล้วทั้ง 7 ปัญหา ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยปัญหาตรงไหนที่ผมอธิบายมาก็สามารถคอมเมนต์นะครับ สอบถามได้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเทคนิคการใช้งาน Android ใหม่ๆนะครับ ที่เทคนิคที่น่าสนใจเหล่านี้นะครับ ก็ขอให้ กดติดตามหรือ Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ